นายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีความรู้ทางด้านสุขภาพอนามัยไม่มีน้อยนะคะ เป็นเกียรติของโครงการของเราเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่าน ได้แสดงความขอบคุณพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่ทำให้อ้วน นะครับ เราก็ กินที่เรา พออยู่ได้ นะครับ ส่วนมากเรากินเอา เรียกว่าอิ่มเต็มที่ นะก็อยากฝากนะครับว่า ถ้าแกนนำผมขอใช้คำว่าแกนนำด้านสุขภาพก็แล้วกันที่เขารับการอบรมวันนี้เนี่ยโดยการนำของทางทีมด้านสุขภาพของตำบลเราเนี่ยนะครับ ก็อยากฝากให้เป็น แบบอย่าง สามารถที่จะไปแนะนำคนอื่นได้ หลายเรื่องนะครับ นอกจากเรื่องพฤติกรรมบริโภคแล้ว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ลดเสี่ยงลดโรค บ้านโคกม่วงณบัดนี้ครับ
ก็เป็นเกียรติของโครงการของเราเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่าน ได้แสดงความขอบคุณพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ดีใจและก็ยินดีที่ พี่น้องชาวตำบลโคกม่วงได้รับงบประมาณในส่วนนี้นะครับ ก็ ครับเป็นห่วงในด้านสุขภาพ เพราะว่าสูงวัยไม่ใส่ใจด้านสุขภาพเนี่ยไหมครับ ก็ใส่ใจเลยผมว่าเบิ่งอยู่นี่แม้แต่ผมเองก็ยังควบคุมบ่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องผู้สูงวัย ใส่ใจกับสุขภาพ การใส่ใจสุขภาพบ่มีหลายอย่างนะครับถ้าเราใส่ใจดีอันดับแรกก็คือการออกกำลังกาย ถามว่าที่นั่งอยู่นี่มือละสิบนาทีมีบ่ มีบ่ครับผู้ใดหลายก็สิบนาทีมือหนึ่งยกมือขึ้นบ่ครับนี่เห็นบ่อันนั่งอยู่แสดงว่าไม่ใส่ใจสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอมันมาย่างหน่อยสามสิบนาทีเต้นงองแงงแงงยางออกเงี้ยออกสั้นแกงแขนแกงขาบริหารเศร้าสามสิบแรงสามหกเบาหวานนะครับก็อยากขอแนะนำพี่น้องว่าถ้าหากชีวิต อยากลูกกับลูกกับหลานโดนๆนานๆอยากเบิ่งความสำเร็จของลูกหลาน อยากเบิ่งโลกอันสีวิไลนี่ก็ให้ใส่ใจเจ้าของแน่ย่างหน่อยก็มือละสิบละยี่สิบแน่
ตอนนี้เป็นเวลาอย่าง พักผ่อนบ่คะแม่ กินข้าวกินข้าวเช้าแล้วพักผ่อน ค่ะ ค่ะค่ะบรรยากาศมื้อนี้ดีนะคะเหมาะแก่การ ออกมาชุมนุมกัน จริงๆออกมาชุมนุมกันนะคะ เมื่อนี้นะคะ คณะกรรมการ ของ ตำบลนะคะของตำบลของหมู่บ้าน